มัทธิว 3 ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเตรียมทาง ในเวลานั้นยอห์นผู้ให้บัพติศมามาประกาศในถิ่นทุรกันดารของยูเดียว่า จงกลับใจเสียใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว เพราะยอห์นผู้นี้คือผู้ที่ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์พูดถึงว่า เสียงของผู้ร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมทางสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำให้เส้นทางของพระองค์ตรงเถิด ยอห์นสวมเสื้อขนอูฐและเข็มขัดหนังรอบเอว อาหารของเขาคือตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่า แล้วชาวเยรูซาเล็ม และคนทั่วแคว้นยูเดีย และคนทั่วบริเวณแม่น้ำจอร์แดนก็ออกไปหาเขา และพวกเขารับบัพติศมาจากเขาในแม่น้ำจอร์แดน โดยสารภาพบาปของตน ฟาริสีและสะดูสีจำนวนมากมาเพื่อบัพติศมา พระองค์จึงตรัสแก่พวกเขาว่า เจ้าพวกงูพิษ ใครเตือนเจ้าให้หนีจากพระพิโรธที่กำลังจะมาถึง จงออกผลตามความสำนึกผิด อย่าคิดเอาเอง เรามีอับราฮัมเป็นบิดา เพราะเราบอกเจ้าทั้งหลายว่าพระเจ้าทรงสามารถให้กำเนิดบุตรแก่อับราฮัมจากก้อนหินเหล่านี้ได้ บัดนี้ขวานถูกวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว ต้นไม้ทุกต้นที่ไม่ออกผลดีจะถูกโค่นและโยนเข้ากองไฟ ข้าพเจ้าให้บัพติศมาแก่ท่านด้วยน้ำเพื่อแสดงความสำนึกผิด แต่พระองค์ผู้ที่จะเสด็จมาภายหลังข้าพเจ้านั้น ทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควรที่จะถือรองเท้าของพระองค์ พระองค์จะทรงให้บัพติศมาแก่ท่านด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ พระองค์ทรงมีพลั่วอยู่ในพระหัตถ์ พระองค์จะทรงทำความสะอาดลานนวดข้าวของพระองค์ และจะรวบรวมข้าวสาลีของพระองค์ไว้ในยุ้งฉาง ส่วนแกลบพระองค์จะทรงเผาด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ พิธีบัพติศมาของพระเยซู จากนั้นพระเยซูเสด็จจากแคว้นกาลิลีมาหายอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน เพื่อรับบัพติศมาจากยอห์น ยอห์นอยากจะห้ามเขาโดยกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องการรับบัพติศมาจากท่าน แล้วท่านมาหาข้าพเจ้าหรือไม่ แต่พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ตอนนี้ปล่อยให้เป็นไปอย่างนั้นเถอะ เพราะเป็นการเหมาะสมที่เราจะทำตามความชอบธรรมทุกประการ แล้วยอห์นก็ยอม เมื่อพระเยซูทรงรับบัพติศมาแล้ว พระองค์เสด็จขึ้นจากน้ำทันที และดูเถิด สวรรค์ก็เปิดออกต่อพระองค์ และพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าลงมาดุจดั่งนกพิราบ และสถิตอยู่เหนือพระองค์ และดูเถิด มีเสียงจากสวรรค์ตรัสว่า นี่คือบุตรที่รักของเรา ซึ่งเราพอใจมาก การถูกทดลองของพระเยซู จากนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้มารทดลองพระองค์ และหลังจากทรงอดอาหาร40 วัน 40 คืน พระองค์ก็หิว ผู้ทดลองจึงมาหาพระองค์และกล่าวว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงสั่งให้ก้อนหินเหล่านี้กลายเป็นขนมปัง พระองค์ตอบว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ด้วยอาหารเท่านั้น แต่ด้วยทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า แล้วมารก็นำพระองค์ไปยังนครศักดิ์สิทธิ์ แล้ววางพระองค์ไว้ที่ยอดหลังคาพระวิหาร แล้วกล่าวกับพระองค์ว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงกระโดดลงไปเถิด เพราะมีคำเขียนไว้ว่า พระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ที่เกี่ยวกับท่าน และทูตสวรรค์เหล่านั้นจะทรงประคองท่านไว้ด้วยมือของเขา เพื่อว่าเท้าของท่านจะไม่กระทบหิน พระเยซูตรัสกับเขาว่า มีเขียนไว้อีกว่า อย่าทดลองพระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของคุณ ปีศาจพาพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาสูงมาก และแสดงอาณาจักรทั้งหมดในโลกและความรุ่งเรืองของอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์เห็น ปีศาจจึงตรัสกับเขาว่า เราจะให้ทั้งหมดนี้แก่ท่าน ถ้าท่านยอมกราบไหว้เรา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ซาตาน จงไปเสีย เพราะมีเขียนไว้ว่า เจ้าจงนมัสการพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า และปรนนิบัติพระองค์แต่เพียงผู้เดียว แล้วมารจึงละพระองค์ไป และดูเถิด มีเหล่าทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์ พระเยซูเริ่มพระราชกิจของพระองค์ เมื่อพระองค์ได้ยินว่ายอห์นถูกจับ พระองค์ก็เสด็จไปยังแคว้นกาลิลี พระองค์ออกจากเมืองนาซาเร็ธไปประทับอยู่ที่เมืองคาเปอรนาอุมริมฝั่งทะเล ในเขตแดนของเผ่าเศบูลุนและนัฟทาลี เพื่อให้คำตรัสที่ตรัสไว้โดยผู้เผยพระวจนะอิสยาห์เกิดขึ้นจริง แผ่นดินเศบูลุนและแผ่นดินนัฟทาลี ทางแห่งทะเลฝั่งแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น แคว้นกาลิลีของพวกต่างชาติ ประชาชนซึ่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างอันยิ่งใหญ่ และสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในดินแดนและเงาแห่งความตาย ความสว่างได้ส่องลงมายังพวกเขาแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระเยซูทรงเริ่มเทศนาว่า จงกลับใจเสียใหม่ เพราะว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์ใกล้จะมาถึงแล้ว พระเยซูทรงเรียกสาวกกลุ่มแรกของพระองค์ เมื่อพระเยซูกำลังเสด็จไปตามทะเลสาบกาลิลี พระองค์เห็นพี่น้องสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตร และอันดรูว์น้องชายของเขา กำลังทอดแหลงในทะเลสาบเพราะเป็นชาวประมง พระเยซูตรัสว่า จงตามเรามา เราจะส่งท่านออกไปหาปลาคน ทั้งสองก็ทิ้งแหแล้วติดตามพระองค์ทันที เมื่อพระองค์เสด็จต่อไปจากที่นั่น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคน คือ ยาโคบบุตรของศะบดีและยอห์นน้องชายของเขา กำลังนั่งเรือกับศะบดีบิดาของตน กำลังเตรียมแหอยู่ พระเยซูทรงเรียกพวกเขา พวกเขาจึงละเรือและบิดาของตนตามพระองค์ไปทันที พระเยซูทรงรักษาคนป่วย พระเยซูเสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของพวกเขา ทรงประกาศข่าวดีเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า และทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดในหมู่ประชาชน ข่าวคราวเกี่ยวกับพระองค์ก็แพร่สะบัดไปทั่วซีเรีย ประชาชนพากันนำคนป่วยด้วยโรคต่างๆ มาหาพระองค์ ผู้ที่เจ็บปวดมาก คนถูกผีเข้า คนชัก และคนเป็นอัมพาต พระองค์ก็จึงทรงรักษาพวกเขา ฝูงชนจำนวนมากมาจากแคว้นกาลิลี เดคาโปลิส เยรูซาเล็ม ยูเดีย และบริเวณอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดนติดตามพระองค์ไป